อ้าวพ่อหลวงเจ้าคือไถไฮ่ไถนาพรวนดินยกร่องมันร่องอ้อยแล้วไวแท้ปีนี้จ้างรถไถมาแต่ไส
ห้วยกะรถไถข่อยนี่แล้ว ซื้อมาจากร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอนั่นเด้ ทั้งรถไถทั้งผานขุดผานยกร่องอ้อยร่องมัน โอ้ย สบาย ขับรถไถดันปลืดปลืดบึดเดียวกันแล้ว
เพิ่นขายแพงบ่ ข่อยว่าสิซื้อจักคัน พอให้เฒ่าอยู่เฮือนได้ดันปลืดปลืดคือเจ้า ปีนี้ลาวเฒ่าหลาย แฮงสิดันกะบ่มีแล้ว ต้องสิได้ซื้อรถไถมาให้ลาวดันซอย
ราคาบ่แพงดอก มือหนึ่งก็มี หรือสิซื้อมือสองก็ได้ ไป ฟ้าวไปหาซื้อมาให้ผัวเจ้าดันให้นั่น อย่าสิลืมผานยกร่องเด้อล่ะ ร่องเจ้าค่อยสิงาม โอ้ ร่องอ้อยร่องมันเจ้าค่อยสิงาม
โอ้ เนียงคักเนาะ
แม่นอีหลี พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮา ฟังทางนี้ ณัฐแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ เฮาจำหน่ายรถไถคูโบต้า ยันม่าร์ อิเซกิ จอห์นเดียร์ รถเกี่ยวข้าว และอุปกรณ์ต่อพ่วงทางการเกษตรทุกชนิด ทั้งมือหนึ่งและมือสอง บ่ว่าสิเป็นโรตารี่ จอบหมุน ผานสาม ผานสี่ ผานยกร่อง ผานขุด ชุดใบมีดดันดิน ตัวตัดหญ้า เฮาบริการจัดส่งทั่วประเทศไทย และประเทศเพื่อนบ้านในราคาย่อมเยา ตอบโจทย์ทุกการใช้งานรถไถของพี่น้องเกษตรกร ให้มีประสิทธิภาพสูง ทั้งงานหนักและงานเบา ขอเชิญแวะมาเลือกชมสินค้าได้ที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอ ณัฐแทรกเตอร์ ตั้งอยู่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ถนนเส้นวังสามหมอ วาริชภูมิ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เฮียนัท โทร 0918611191 และเจ๊ป๋อม โทร 0633130447 ติดต่อเฮาได้ตลอด 24 ชั่วโมง เด้อพี่น้อง
โบต้า หรือว่าไอ้หนุ่มแต๊กแต๊ก เอาหัวใจมาแจก แจกจ่ายบ่ต้องย้าน